หลังจากที่ไม่ได้เจอแฟนๆมานาน
ครับ
ก็รู้สึกดีครับผมแล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้าง เป็นทางการพอสมควร
ใช่ใช่
เราก็รู้สึกว่าผมมาทำตัวไม่ถูก ใช่เกรงๆเพราะว่าแบบ
<laughs>
เราต้องประกอบคำให้สวยกว่าเขาอะครับผมเพราะเขาพูดก่อนไง
วาย อืม
เดี๋ยวเราดู drop ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม <laughs>
จริงๆเขินมาต้องมานั่งเล่าชีวิตตัวเองในเพราะก่อนหน้านี้ออกงานก็อีเวนต์ก็สดใสแต่นี่คือต้องมานั่งเล่าชีวิตความยากลำบาก
ไม่ได้ ไม่เขินนะ
ไม่เขินนะเพราะว่าก็เป็นประวัติของเราเป็นชีวิตเราเนาะว่าเราผ่านอะไรมาแล้วก็
ใช่ครับผม
อยากให้ทุกคนอย่างน้อยๆฟังไปถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องทำตามอะไรเงี้ยมันเป็นแบบไม่รู้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีหรือไม่ดีแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการใช้ชีวิตนะฮะ
อืม ครับผม อืม
แล้วพอหลังจากนี้มันจะต้องใช้ชีวิตยังไงต่อไปเพราะว่าในเมื่อมันเข้ามาทำงานในอาชีพนี้แล้วแต่ละคนมองยังไงบ้าง
มองไหมมอง มองอนาคต
ก็สู้ต่อไปครับพยายามต่อไปพัฒนาตัวเองต่อไปครับผมแล้วก็
อืม
พยายามที่จะ ทำผลงานออกมาให้มันดีอะครับผมใช่ครับ
อืม
น้องมีนว่าไงฮะ
ครับก็ถามอะไรนะโทษที
อนาคตวางอนาคตหน่อย
อ๋ออนาคตก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอะเนาะเราก็เชื่อว่าเราก็ยังพัฒนาตัวเองไปได้อีกไกลอะฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนคอยอยู่ติดตามความสามารถที่พัฒนาขึ้นไปของเราเรื่อยๆแล้วกันฮะก็นั่นแหละฮะอยากเป็นนักแสดงที่ดีต่อไปเรื่อย
ตลอดเส้นทางที่มันแบบผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยมันมีความทรงจำอะไรบ้างอะ
ๆอืม
ที่ทำให้แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าแบบเออแบบวงการนี้มันแบบน่าอยู่สำหรับเรา
เจอเพื่อนร่วมงานดีครับ
ยากยากเราประทับใจอะไร
ยากมาก
ยากไปหรอยากไปหรอ
เราประทับใจอะไรในการทำงานในวงการละ
เออ
เออ
ก็
เดี๋ยวแปลเป็นซับเป็นซับ
เพื่อนร่วมงาน
เออ
ก็ทุกๆคนที่เราเจออะครับทุกอย่างมันใหม่สำหรับเราอยู่แล้วอะครับ
ครับ อืม
การทำงานทีมงานเพื่อนร่วมงานแฟนคลับครับผมมันคืออะไรที่ดีมากครับ
ครับ ครับแต่ก็อย่างที่บอกนะถ้าพูดถึงความทรงจำสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เราแบบยังอยู่ในวงการถึงทุกวันเนี้ยก็เพื่อนร่วมงานก็เป็นหนึ่งอย่างนะ
อืม
ช่วงแรกๆที่อยู่ในวงการบันเทิงอ่ะเอาจริงๆค่าตัวมันไม่ได้เยอะเลยอ่ะค่าตัวมันน้อยมากแล้วก็ เล่นถ่าย3-4 เดือนได้เงินนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่การที่เราได้ไปอยู่ที่กองอ่ะเหมือนการที่เราได้ไปเจอเพื่อนไปแบบไปเล่นกับเพื่อนไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นแรกๆที่ช่วยกันดึงผลักดันกันขึ้นมาจนถึงทุกวันเนี้ยครับแล้วทุกคนก็แบบแยกย้ายกันไปเติบโตในเส้นทางของตัวเองแล้วสุดท้ายพอวันหนึ่งที่มันกลับมาเจอกันอ่ะมันก็เป็นเหมือนการแบบรวมกันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเราว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันดีอีกเรื่องหนึ่งในวงการบันเทิงนะสุดท้ายวงการบันเทิงมันแคบอ่ะทุกคนมันก็
รู้จักกันหมด
รู้จักกันแล้วก็เคยผ่านตาเคยร่วมงานกันมาหมดอะฮะ
ครับผม
รวมถึงแฟนๆที่เขา
ใช่ใช่รวมถึงแฟนๆก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ดีอยู่แล้วแหละเพราะว่า โอ้โหมันไม่มีใครคนไหนที่จะมีโอกาสได้เห็นภาพที่แบบเรายืนอยู่แล้วมีคนมาล้อมเรามีคนมา
ให้กำลังใจ
คุยกับเราให้กำลังใจเราเนี่ยมีคนมาสัมภาษณ์เราขนาดนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งภาพความทรงจำที่ดีมากๆในฐานะนักแสดงคนหนึ่งอะครับ
อย่างวันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าแฟนๆก็ยัง
เหนียว
เหนียวแน่น
อยู่ในเรือของเรายังล่องไปพร้อมกับเราเรารู้สึกยังไงบ้างว่าเขายัง ไปกับพร้อมมีกับแฟน
ก็รู้สึกดีใจครับผมเพราะว่า เราก็ไม่ได้มีผลงานที่แบบเป็นคู่ ที่แบบเป็นการแสดงอ่ะก็กี่ปีแล้วนะก็ปีสองปีแล้ว
สัก 2 ปีได้แล้ว
แต่เขาก็ยังอยู่กับเราคอย support ทุกทางเดินที่ เราเลือกที่จะเดินครับผมก็รู้สึกดีใจครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับ ครับ ครับก็ขอบคุณทุกคนครับผมก็ อยู่ด้วยกันมาจนผมเริ่มผมงอกขึ้นนิดหน่อยแล้ว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็ดีใจนะ
เราต้องปกนะ
ก็ไม่รู้อ่ะคนมันดีมากๆที่แฟนคลับคนหนึ่งแบบรักเราชอบเราแล้วก็ติดตามเรามานานขนาดเนี้ยผ่านวัน ต่างๆทั้งแบบดีไม่ดีอะไรมาด้วยกันก็ดีใจที่ทุกคนอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้ครับผม
อย่างวันนี้มันพิเศษของ
วันนี้วันเกิดค่ะ
เออ
ครับผม
อายุครบ 25 ขวบ
ครับผม
เป็นเพศไหม
ก็ เบญจเพสครับแต่ก็คิดซะว่า ผมว่าตอนนี้ก็น่าจะเบญจเพสทั้งประเทศนะครับผม
<laughs>
อย่างน้อยผมก็มีเพื่อนร่วมเบญจเพสเยอะ
ครับ
ครับผมแต่ก็ขอให้ทุกอย่างมันผ่านไปด้วยดีอะครับผมเรื่องโควิดมันก็2 ปีแล้วอะครับก็อยากให้มันหายไปเราได้กลับมาทำงานอย่างเต็มที่ได้เจอคนได้เจอแฟนคลับทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมใช้ชีวิตปกติกันสักทีอะครับผม
ครับ อืม อืม
อันนี้คือคำอธิษฐานวันเกิดแล้วกันครับใช่ครับผม
อืม
อย่างน้องมีนจะอวยพรอะไรพี่แปนบ้าง
เรามีวันที่แบบ
อ่าอ่า
ก็จริงๆก็อวยพรไปแล้วนิดหน่อยแต่ออกสื่อก็เขินนิดนึง <laughs> ก็ขอให้พี่แปนได้ใช้ชีวิต อย่างมีสติ
ครับ
ได้เจอคนดีๆเพื่อนร่วมทางดีๆได้งานดีๆปังๆมีแบบมีคนรักเยอะๆก็เยอะอยู่แล้วแหละแต่ขอให้มีคนรักเยอะๆเยอะๆไปเรื่อยๆ
ครับผม
อย่างพี่แปนมาคุยเป็นจำเพศนี้มีแบบเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นบ้างคะ
มีคนกลัวไหมหรือว่า
โอ้โฮไม่ผมเพิ่งเบญจเพสได้ เนี่ยวันนี้เองครับยัง
เริ่มจาก
จริงๆเรากลัวไหมเรากลัวไหม
เออ
หรือต้องทำบุญไหม
หลายคนก็จะเจอนู่นนี่นั่น
ก็ กังวลครับผมแต่ว่าเราเป็นคนที่เราทำบุญอยู่แล้วอะครับผม
อืม
เราเป็นคนทำบุญกับสัตว์ทำบุญกับอะไรพวกนี้อยู่แล้วไหว้พระอยู่แล้วครับผม แต่ก็มีไปถามคนอื่นว่าเฮ้ยตอนที่พี่25เป็นอะไรหรือเปล่า
อืม
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า ก็
ก็มี
ก็มีนะ
ก็มี
แต่สุดท้ายแล้วก็คือเราต้องใช้ชีวิตในความไม่ประมาทอะครับผม
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็คือค่อนข้างจะแบบระมัดระวัง
และใช่ครับระมัดระวังตัวเองพอสมควรครับ
อืม
แต่บางคนเขาก็บอกว่ามันจะเป็นเบญจเพสบางทีก็เป็นเบญจเพสดีรับทรัพย์รับอะไรอย่างเงี้ย
คือดี
ก็ดูไว้
สาธุครับ
ขอให้เป็นอย่างนั้นสาธุ
ขอให้เป็นอย่างนั้น
ครับ แต่บางคนก็บอกว่าเบญจเพสตอน24เราอาจจะผ่านไปแล้วก็ได้
อืม
เบญจเพสแต่ละคนไม่เท่ากันอะไรประมาณนี้ครับ
อะไรจริงตอน 24เรามีอะไรมาที่
จริงๆเรา เออ
ก่อนหน้าเนี้ย
ก็โควิดไงครับพี่
อ่ะอันนั้นมัน
ทั้งประเทศ
อันนั้นมันทั้งประเทศลูก
ไม่มีอะไรครับผมก็มีแค่
เออยังไม่เจออะไรเนาะ
เจ็บใจเรื่องบ้านนิดหน่อยครับผมกว่าจะเสร็จอะไรพวกนี้ครับผม
อ่า
อืมให้ของขวัญอะไรพี่แปนค่ะปีนี้
ให้ไปแล้วครับเขายังไม่ได้แกะเดี๋ยวรอเขาแกะก่อน
กล่องเท่านี้
จริงเหรอ
กล่องใหญ่มากนะ
อ๋อยังไม่ได้แกะเราเขาแกะ
เอ้ย
ใช่
ไม้ด่างเหรอ
เพิ่งให้เมื่อกี้ไง
ไม่ด่าง
ไม้ด่างเหรอ
ไม่ใช่
กล้วยด่าง
เออ
แต่มั่นใจว่าของขวัญที่เราให้เขาจะชอบ
แน่นอนครับผม
เฮ้ย
เลือกที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาต้องได้ใช้ ในทุกๆวัน นี่
อ๋อ
เหมาะกับเขามากๆ ผมบอกเลยและบอกอย่างหนึ่งนะครับ ใบรับประกันอยู่ในกล่องนะ
โอเค
โอ้ยมีไปรับประกันด้วย
แสดงว่าเป็นของใช้
ไม่
เออ
ไม้ด่างอันนี้มีใบรับประกัน
คือ
ไม่ด่า
ทำไมมาบอกงงมาบอกกันตรงนี้ทำไม
เราดีล คือเราดีลกันไปแล้วว่าอย่างปีแรกอะเราแกล้งกันไง
อ่า
เออแรกๆพวกเราชอบซื้อของแบบแกล้งกัน
ใช่สุดท้ายแล้วแบบมันไม่ได้ใช้จริงเราก็เลยดีลว่าเอ้ยต่อจากเนี้ยเราให้กันให้ของกันดีๆเหอะ ประมาณนั้นครับผม
ใช่
ครับ
อันนี้รู้ไหมคะได้บอกไหมว่าเอ้ยเราอยากได้อะไรเลยเขาเลยซื้อให้
อยากได้อะไร
ไม่มีบอกครับผม ไม่มีบอกครับ
ไม่มีอะ
แปลว่าเซอร์ไพรส์เลยอันนี้
แต่รู้ใจกัน
อ๋อไม่รู้ด้วยครับเดาฮะ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่ารู้ใจหรือเปล่า
ใช่ครับผม
อืม
ก็ต้องรอดูครับผม
ครับ
จริงๆเหมือนแบบว่ามีทั้งคู่เหมือนเริ่มแบบเปิดตัวว่ามีคนคุยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวกระแสคู่จิ้นมันจะแบบ drop ลงไปไหมยังไงบ้างตอน
อืม ยังไงเดียก็
ผมว่าอันนี้มันอยู่ที่ความคิดของแต่ละคนนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าเฮ้ยเขาต้องรักเรานะ
อืม อืม เราบังคับใครไม่ได้เนาะ
หรือว่าเขาจะเกลียดเรานะเขาจะด่าเราเขาห้ามด่าเราคือผมว่าด้วยความที่เราเป็นบุคคลสาธารณะอะครับผม
อืม อืม
เราขายความสาธารณะไปอะครับ เราก็ต้องยอมรับณตรงนั้นว่า
อืม
โอเคมีคนไม่ชอบเราแบบนี้นะ
ใช่
มีแต่เอ๊ยแต่อีกคนหนึ่งก็โอเคคนหนึ่งชอบผมว่ามัน เราต้องปรับตัวแล้วก็ทำความเข้าใจอะครับ
สุดท้ายเราเชื่อว่าถ้าแบบคนรอบตัวเราเพื่อนร่วมงานเราโอเค ทุกคนโอเค แล้วก็คนที่ยังรักเราชื่นชอบเราแบบที่เราเป็นเรา มันก็ยังมีอยู่แบบนั้นเราว่ามันก็เป็นสิ่งที่โอเคมากๆ
แต่ขอถามพี่แปนครับความสัมพันธ์ของพี่แปนกับพี่จีน่านี่คือแบบอยู่ใน
แฟนกับใครนะครับ
กับพี่จีน่าครับ
อ๋อไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้ก็ไม่ได้คุยกันแล้วครับผม
เคยคุยกันก่อนหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับเคยคุยกันอยู่ช่วงหนึ่งครับผมแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีการติดต่อกันแล้วครับมานานพอสมควรเลยครับผม
แล้วอย่างนี้ ความรู้สึกตอนนี้ก็คือเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันเลย
ใช่ใช่ครับผมก็เป็นคนรู้จักกันครับ
พอแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
วันนั้นซุบซิบอะไรกัน จนจบ นึกว่าจะถามอะไรเห็นซุบซิบนาน
เป็น Gossip
ถามไปแล้ววันเกิดฉันจะคุย
มาก อ๋อ คุยกันเองขอบคุณครับ
ครับ
ครับ